ทับทิมกรอบนะครับเป็นเมนูขนมไทยประเภทน้ำเชื่อมกะทินะครับส่วนประกอบหลักๆของตัวทับทิมกรอบนะครับจะมีตัวแห้วนะครับที่ทำให้ตัวทับทิมของเรามีความกรอบนะครับแล้วก็จะมีส่วนของตัวกะทินะครับแล้วก็จะมีน้ำเชื่อมนะครับจะมีส่วนประกอบสามส่วนหลักๆนะครับ ในส่วนประกอบที่เป็นตัวแห้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวแห้วสุกนะครับ ในการทำตัวทับทิมถ้าเราใช้แห้วดิบครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทับทิมเราจะไม่กรอบครับ สำหรับแห้วสุกนะครับถ้าเราซื้อมาจากตลาดนะครับ ข้อควรระวังคือเราต้องต้มให้สุกก่อน ถ้าต้มไม่สุกครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาจะแช่สารฟอกขาวไว้ฉะนั้นต้องต้มให้สุกสำหรับตัวสีนะครับที่ใช้เป็นสีแดงนะครับที่เรียกว่าทับทิมนะครับเราสามารถใช้เป็นสีผสมอาหารก็ได้นะครับหรือจะเป็นสีจากน้ำหวานสีแดงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการทำทับทิมกรอบกันเลยนะครับ เราจะเอาตัวน้ำหวานสีแดงนะครับลงไปแช่นะครับแช่อย่างน้อยประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับขึ้นอยู่กับความเข้มความอ่อนของตัวทับทิมของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมได้ที่นะครับให้สังเกตตรงตัวที่เขาเดือดนะครับลักษณะจะเป็นฟองเล็กเดือดทั่วกันทั้งหม้อนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ตัวกลิ่นของใบเตยครับมีความหอมมากขึ้นนะครับแล้วก็สีของน้ำเชื่อมจะไม่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สำหรับตัวกะทินะครับเราจะตั้งไฟแค่พอมีไอน้ำขึ้นมานะครับให้มันมีความร้อนเล็กน้อยนะครับถ้าเรามีกะทิที่เราคั้นสดเองนะครับสามารถใส่เกลือแล้วก็คนเสิร์ฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งให้ตัวกะทิเขาเดือดจัดนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกมัน เอาแค่พอมีไอน้ำขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวเรามาทำการลวกตัวเม็ดทับทิมนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับอย่าให้ตัว ของน้ำเชื่อมที่เป็นสีแดงครับติดกับตัวแห้วเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวทับทิมกรอบของเรามีความเหนียวครับ เนื่องจากตัวน้ำหวานครับไปรัดกับตัวแป้งมันจะทำให้ไม่สุกนะครับ สิ่งสำคัญครับถ้าเราใช้น้ำหวานในการทำทับทิมกรอบนะครับน้ำเราต้องเดือดก่อน ถ้าน้ำไม่เดือดครับแล้วคลุกแป้งทิ้งไว้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเหนียวเหมือนกันเนื่องจากตัวน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมครับที่มันเคลือบอยู่มันจะเป็นอารมณ์เหมือนผนังไม่ให้ตัวแป้งเขาสุกนะครับ เมื่อคลุกแป้ง ทั่วทุกชิ้นของตัวแห้วแล้วนะครับทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกนะครับ หลังจากนับถึงสิบแล้วนะครับให้ทำการคนนะครับ แล้วก็เร่งไฟได้เลยครับระหว่างรอตัวทับทิมสุกนะครับให้เตรียมน้ำเย็นหรือน้ำที่แช่น้ำแข็งไว้นะครับ ลองตักขึ้นมานะครับแล้วก็ดูสีของตัวแป้งนะครับ รอให้อุณหภูมิเขาลดนิดนึงนะครับจะได้ดูว่าแป้งสุกหรือยังนะครับถ้าต้มนานเกินไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแป้งจะหลุดหมด อันนี้ได้ที่แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย ลงแช่ในน้ำเย็นนะครับการแช่น้ำเย็นนะครับจะช่วยหยุดการทำงานของตัวความร้อนที่เราลวกมาครับถ้าเราปล่อยในน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำร้อนนะครับแป้งเขาจะสุกไปเรื่อยๆครับแล้วมันจะทำให้ตัวแป้งอืดเสร็จแล้วเราจะเอาลงไปแช่ในส่วนที่เป็น ส่วนของตัวน้ำเชื่อมนะครับ เสร็จแล้วนะครับส่วนประกอบสามตัวนะครับรอจัดเสิร์ฟนะครับ ทับทิมกรอบนะครับเป็นเมนูขนมหวานที่ให้ความสดชื่นนะครับสามารถเสิร์ฟกับตัวน้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งทุบก็ได้นะครับหรือไม่อีกวิธีนึงนะครับเขาจะเสิร์ฟกับตัวไอศครีมกะทินะครับก็สามารถสร้างความสดชื่นให้กับตัวขนมหวานของเราได้นะครับอย่าลืมกลับไปทำดูนะครับเมนูทับทิมกรอบครับ